เอาสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะหมูหันอยู่ที่ บ้านหนองแสงครับตำบลห้วยเตยอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับหมูหันเฮ็ดตามสัญญาครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องครับมาซื้องัวครับ มาเบิ่งงัวงามครับของคุณหมอครับหมอมอดครับพี่น้องครับ เพิ่นเป็น ทันตภิบาลครับอยู่ที่รพสตบ้านหนองแวงครับอยู่ เอาพี่น้องครับอันนี้คือ แปลงหญ้าหวานอิสราเอลครับของน้องมอดครับคือว่าหรือคุณหมอมอดครับที่หมูหันไปถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งครับก็ถือว่า เป็นแปลงหญ้าที่งามครับพี่น้องแล้วก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดให้มันยิ่งใหญ่ครับ เพิ่นมีการบริหารจัดการการเลี้ยงงัวคือต้องมีแปลงหญ้าครับแล้วก็มีการให้น้ำพี่น้องครับอันนี้ที่มีสปริงเกอร์ครับ ก็คือว่าเพิ่นลงทุนพอสมควรพี่น้องครับเดี๋ยวอันนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งงัวเพิ่นครับวันนี้นะครับก็สิให้เอาน้องมอดสวัสดีแฟนคลับนะครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวนะครับที่นี่
ผมมอดชนะชัยครับผม
มอดชนะชัยเฮ็ดไงครับปัจจุบันนี้ครับ
เป็นทันตาภิบาลครับ
ทันตภิบาลนะครับเนาะ
ครับผม
วันนี้ไอ้ถามเนี่ยเป็นทันตภิบาลแบบอย่างที่อยากเลี้ยงงัวครับ
ก็ อยากมีรายได้เสริมครับผม
อยากมีรายได้เสริมนะครับเนาะ
นะครับ แม่นครับเฮ็ดงานอย่างเดียวมันก็ ค่าใช้จ่ายก็ยังบ่เพียงพอครับผม
ยังบ่เพียงพอนะครับวันนี้ จริงๆแล้วบ่อยากสิขายงัวเลยนะครับแต่หมูหันบอกว่าต้องมาเปิดงัวขายยกคอกนะครับเนาะแต่ว่าก็อยู่นี่ครับก็สิมีทั้งราคาที่ถูกราคาที่แพงพี่น้องครับเพราะว่า ตัวใดที่ราคาสูงน้องมาเขาสิเก็บราคาเก็บไว้ถ้าขายเก็บไว้ถ้าเลี้ยงต่อ ครับแต่หน้าตัวใดมันราคาอย่างตึงๆมันก็สิเอาไว้ถ้าเลี้ยงเอาไว้ถ้าเลี้ยงนะครับตัวใดมันถูกๆเพิ่นก็สิขายพี่น้องครับอันนี้น้องมอดเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับมีงัวตัวเนี่ยครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวแรกก่อนนะครับ
ครับผม
อยู่นี่นะครับมีงัวอยู่ประมาณ เหยียบ20ตัวนะของน้องมอดอยู่นี่นะครับแต่ว่าเพิ่นสิมีทั้งหมดหลายคอกครับอันนี้จะเป็นคอกแบบว่าเฮ็ดเป็นโครงเหล็กเนาะ
ครับผม
อันนี้เฮ็ดเองนะครับนี่
ครับ
ให้อ้ายแล้วมาเชื่อมให้แล้วก็ซอยกันปูเองนะครับตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นโรงข้างกลางนี่คือจะเป็นโรงเรือนแล้วเป็นหม่องให้กินอาหารพี่น้องครับทั้งนอกนี่เป็นแปลงให้มันย่างแล้วก็มีน้ำมันกินพี่น้องครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นการบริหารจัดการที่ดีครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นน้ำเนาะน้ำสะอาดตลอดเวลาเนาะครับ
ครับผมน้ำสะอาดครับ
น้ำสะอาดครับอยู่นี่นะครับก็ถือว่าดีครับ เอ้าพาเบิ่งตัวแรกได้ครับน้องครับตัวนี้
อันนี้เป็นแม่สาวครับ
แม่สาว
แม่สาวครับ
ลูกตัวไหนครับหูบ่นี่ครับ
อ่า
พอมันตัวไหนหูบ่
ลูก โบทราบครับผม
บ่หูเนาะบ่เป็นหยังนะครับ
ครับผม
อายุยกเจ็ดเดือนแล้วครับตัวนี้
ปิด 16 เดือนครับ
16 เดือนนะครับโลนธรรมชาติครับยังไงนี่
ครับ ทำครับทำเขา
เฮ็ดเขาไว้นะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้นะผมเบิ่งแล้วมันมีเลือดฮินดูบราซิลผสมอยู่เพราะว่ามันหูยาวครับแต่ว่ามันสิได้เรื่องกระดูกโครงสร้างลำตัวยาวดีพี่น้องครับผมไปเบิ่งนะครับก็ออกโบดครับคลิปหูดำนะครับคลิปหูดำให้เขาแล้วออกโบดแล้วก็เครื่องดำจิ้มดำพี่น้องครับตัวนี้นะครับคันถ้าผู้ใดต้องการงัวที่มีโครงสร้างไงนะครับสามารถตัวเลยนะครับ จักเดือนกับตัวนี้จักเดือนกับครับ
16 เดือนครับ
16 เดือนนะครับยังเป็นงัวน้อยอยู่พี่น้องสามารถแง่ได้อีกหลายครับเพราะว่าคือมันในโครงสร้างของฮินดูบราซิลมาแล้วครับตัวนี้พาบามันเข้าไปที่เรื่องเจ้าเนื้อครับตัวนี้ครับเอา16 เดือนงัวโบดครับตัวนี้นะครับเห็นเบื้องครับโบดนะครับก็คือ เม็ดสีดี ก็คือว่าไงมันสามารถที่สิเก็บเม็ดสีได้ในการให้ส่งลูกครับพี่น้องครับให้เบิ้งนะครับ ให้วันนี้ผมสิเบิ้งแข้งขาครับวันนี้หมูหันคัดใส่กล่องไม่ต้องขอโทษนะครับวันนี้ต้องไม่ใส่ไม้กันสั้นเลยขึ้นเลยลงครับบ่คืออย่างตะกี้นี่ก็ได้ ติดขัดแดงหน่อยพี่น้องครับต่อไปใส่เป็นแล้วสิบ่ยากครับอ้าวได้ป่ะครับตัวนี้
เปิดไว้39ครับ
39,000 บาทนะครับเอาสำหรับคนทองไว้39,000 บาทพี่น้องครับมาต่อเอานะครับตัวนี้เป็นง้อสาวนะครับถือว่ายังใหม่ๆนะครับราคาสามารถต่อได้ครับ ขนาดเป็นง้อสีแดงนี่คือที่ราคาแพงแล้วงัวตัวนี้เนาะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นง้อสีขาวก็เลยได้เห็นให้ราคามันบ่แพงพี่น้องครับก็คือราคา39,000
ครับผม
บาทผมว่า เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวต่อไปพี่น้องครับนี่คือตัวที่สองครับ ตัวนี้ได้รู้ตัวครับน้องว่าครับตัวนี้
ได้ลูก3ตัวครับตัวที่4อยู่ในท้องครับผม
ได้ลูกสามตัวตัวที่สี่ได้ทอนครับเนาะเอานะครับตัวนี้นะครับเป็นงัวว่าไงเป็นงัวไทยใหญ่เขาเนี่ยครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นผสมตัวได้ไหมครับตัวนี้
ผสมซุปเอกไว้ครับผม
ผสมซูเปอร์เอ็กไว้พี่น้องครับตัวนี้นะครับผสมซูเปอร์เอ็กไว้นะครับก็ถือว่าตัวนี้นะครับก็คือเป็นงัวที่ใหญ่ครับแล้วก็อ่างมันใหญ่พี่น้องครับก็คือ ใหญ่นะครับแล้วก็แข้งขาดีพี่น้องสมส่วนนะครับเม็ดสีก็ดีอยู่นะครับเป็นงัวแดงออกโบดคลิปหูดำครับพี่น้องถือว่า ครับไปเบิ้งครับอันนี้คือคลิปหูดำครับ แล้วก็แข้งขาก็ดีพี่น้องครับผมบอกให้เบิ้งว่าปึ๊บนี่แข้งขาดีครับ นะครับแข้งขาดีครับ ผสมซื้อไว้ยักเดือนนะครับผสมไว้ยักเดือนแล้ว
จะคลอดเดือนกรกฎาคมปลายเดือนนี้ครับผม
จะคลอดปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเนาะ
ครับผม
แสดงว่าเอาว่าเป็นยังปล่อยไว้นะครับตัวนี้นะครับผสมซื้อไว้นะครับผมบอกแล้วจุดเด่นมันคือว่าเป็นงัวที่โค้งสร้างไงครับก็คือมันบ่ได้สูงนะครับสูงประมาณ130กับ140 140กว่าแล้วไทยสูง140อยู่นะครับแล้วก็ อ่างไงพี่น้องครับก็คือมันท้องไงแล้วก็ซุปเอกไว้พร้อมนะครับแยกเพศไว้ในที่ไหน
บอครับ
ไม่ได้แยกเพศเนาะ
ไม่ได้แยกเพศ
นะครับซุปเอกไว้นะครับแล้วกับพร้อมที่จะกินน่องพี่น้องครับตัวนี้นะครับ รับการทองนะครับเนาะ
ครับผมรับประกันทองครับ
เปิดราคาไว้ยังไงครับงวดตัวนี้
49ครับผม ครับผม
49ผมว่างวดตัวนี้ที่ได้ขายก้อนหมูครับ49,000 บาทเพราะว่าอย่างที่ซูเอ็กครับนำเชื่อเขาจะมาทานอยู่แล้วครับเป็นพ่อนอกครับให้ลูกที่โค้งสั่งไงครับตัวนี้ก็49,000 บาทก็ถือว่าคุ้มนะครับพร้อมกินน้องพี่น้องครับเอาขอบคุณครับน้อง
ครับผม
ตัวต่อไปเลยครับนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งตัวต่อไปครับ คือที่ผมมักงวดตัวนี้เพราะอย่างตีมันอาจจะอายุหลายแล้วแต่ว่าในลูกตัวที่4ในท้องนี่แต่ว่า มันยังอ้วนดีพี่น้องครับแล้วก็ ว่าไงผสมซุปเอกไว้นะครับมันน่าจะดีเพราะว่ามันน่าจะส่งลูกตามพอมันเพราะว่ามันเป็นเครื่องดำออกบวชครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับกับ อันนี้คือขอกเห็นไปแล้วไม่ได้พี่น้องครับอยู่นี่ครับ ของยางพี่น้องเบิ้งเลยนะครับกับอยู่ในคอกนี่ก็เลยเราก็ต้องออกไปเลยครับเพราะว่า อยู่นี่ก็แจ้งพอสมควรนะครับอันนี้แม่ลูกครับ
ครับผมแม่ลูกครับ
ลูกตัวแม่นะครับตัวนี้
ครับลูกตัวเมียครับ
พ่อมันตัวไหนครับพ่อมันน่ะ
พ่อเป็นปีศาจแดงครับ
ปีศาจแดง
ครับ
วันนี้แม่มันก็ท้องว่างนะครับแล้วพอมันเป็นง้อหน่อยอยู่นะครับแม่ลูกคู่นี้ไปครับแม่ลูกคู่นี้
เปิดไว้ที่ 59ครับผม
59,000 บาทนะครับ พี่น้องครับวันนี้ผมบอกให้ฟังนะครับแม่นี่เป็นงัวสีขาวกับซ้ำนะแต่ว่าลูกมันเป็นงัวสีแดงอยู่ครับให้เขานะครับต่อไปมันก็สิง่ายขึ้นเพราะว่าตอนนี้ครับเป็นงัวแดงนะครับแล้วก็ลูกปีศาจแดงพร้อมมีใบผสมไข่บ่ครับ
นี่ครับผม
เอาไปเฮ็ดเขาไว้ประมาณอายุ6 7 8 เดือนก็สิได้ขายซ้ำราคาแม่แล้วครับพี่น้องครับแม่ลูกคู่นี้ราคา49,000นะครับ แม่นบ่
59ครับ
59,000บ่หลงเงินบ่ครับ 59,000 บาทพี่น้องครับตัวนี้นะครับ59,000 บาทก็ถือว่าคุ้มแล้วเพราะว่าลูกมันเป็นตัวแม่พร้อมครับปีศาจแดงครับสีแดงดีพร้อมนะครับโอเคครับอ่ะตัวต่อไปเลยครับตัวนี้ครับห้องไว้59,000 บาทครับผมบอกแซวน้องน้องจำได้นะครับ เป็นหนังสือครับพี่น้องเพราะว่าตัวนี้ครับลูกมันหลังแตกครับลูกปีศาจแดงครับหลังแตกแล้วครับก็ถือว่าเม็ดสีดีอยู่นะครับให้เบิ้งครับเอา นะครับ ถือว่างามพี่น้องครับงามอยู่นะครับก็59,000ถือว่าคุ้มนะครับพันห้าไปซื้อง้อแดงตัวเดียวได้แม่เดียวครับแต่ว่านี่ได้แม่ลูก59,000 บาทถือว่าคุ้มครับผมเบิ้งแล้วนะครับก็ เป็นหนังสือโคมนี่59,000 บาทต่อยอดได้เลยนะครับแล้วก็เลี้ยงอีกข้าวหนึ่งให้กินอาหารตาซีเคแล้วบวกกับพี่มิกนะครับมันก็จะเป็นสัตว์เลยเขากับสามารถผสมได้เลยครับต่อไปอยากได้ตัวแดงงามเขาก็ใส่เอาครับตัวนี้ครับถือว่าผ่านครับ59,000 บาท ตัวนี้เป็นงัวผูนะครับเนาะ
ครับผมงัวผูครับ
ตัวนี้คือขายในราคาเนื้อนะครับ
แม่นครับ
ใช่ไหมครับตัวนี้
เปิดไว้35ครับ
35,000 บาทครับตัวนี้นะครับพองไป35,000 บาทพี่น้องครับก็ถือว่าไปมันได้ปีทั้งหมดตัวนี้
ว่าได้ ปี6 เดือนครับ
ปี6 เดือนนะครับเลี้ยงเขาเดียวไปขุนนั่นเนี่ยก็เนื้อแตกพี่น้องเพราะมันอายุไม่ได้หอดซื้อนะอายุ2 ปีก็อ้วนที่ยังว่าโตหันแหละครับพี่น้องเอานะครับ35,000เนาะ
ครับผม
35,000 บาทครับ1 ปี 6 เดือนครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ มื้อนี้นะหมูหันสไตล์หมูหันแล้วนะมีงัวหลายตัวมันสิบอกว่าโดนเพราะว่าให้เบิ่งแต่ละตัวนะครับหลักพี่น้องก็เบิ่งเอาอยู่คอกครับเพราะว่ามันมีหลายตัวครับพี่น้องให้เขามาเลือกเอานะครับแต่ว่าให้เบิ่งคร่าวๆก่อนเพราะว่าบางเทื่อหมูหันก็ให้มาเบิ่งแล้วมาเบิ่งตัวจริงพร้อมพันจังซี่ตัดสินใจได้ครับพี่น้องครับ เราไปเบิ่งฟังอีกที่ฟังที่สองพี่น้องครับ เอาอันหมูหันนึกว่ามันหมดแล้วนะครับ แจ้งมาครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้45ครับผม
45,000 บาทนะครับเอานะครับ มันสีย่านผมน้อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่าผมเป็นคนแปลกหน้านะครับ45,000 บาทตัวนี้ทองว่างมาเพียงไหนครับ
ท้องCYครับผม
ผสมซีไว้ไว้แล้วตัวทองนี้ครับตัวนี้
ตรวจแล้วครับผม
ตรวจแล้วนะครับสักเดือนนะครับว่าตัวนี้ที่ผสมซีไว้ไว้
4 เดือนแล้วครับ
4 เดือนนะครับ ตัวนี้4 เดือนแล้วผสมซีไว้ไว้ตัวนี้มีตำหนิไหนครับตอนนั้น
เวลาท้องนี่มันจะขาทกครับ
เวลาทองมันนี่ขาทก
ครับแต่คลอดแล้วมันจะเป็นปกติครับ
ถ้าคอยเป็นปกติอันนี้งวดที่เขาจะปีแล้วงวดตัวนี้
งัวอายุ3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วเขาได้คุมพฤติกรรมมันนะครับเนาะ
ครับผม
เอาคนว่านี่เพิ่นบอกว่ามีตำหนิเพราะว่าหาผู้อื่นเขาบ่บอกพี่น้องครับแต่ว่าข้อหาหน้าผมบอกว่าหาหน้าหมูหันไม่ยังไห้เขาก็ต้องการันตีตำหนิทุกอย่างเพราะว่าต่อไปแล้วเขาสิได้อยู่ในวงการนี้นะครับเป็นว่าเขาสิได้อยู่โดนๆครับวันนี้คนบอกว่าตัวนี้มีตำหนิคือว่าหน้าท้องนะครับกะสีเฮ็ดให้มัน
ครับผม
ขาทื่นนะครับขาทกขาทื่นมันขาทกแห้งบ่
กะบอครับผม
บ่เนาะ
ครับ
บ่แห้งปานใดแต่ว่าเขาของบ่อยฟังก็คือว่ามันเวลาเอาไปมันมีปัญหานะครับเนาะ
แม่นครับ
เอาห้องไว้ 45,000เอาโอเคแต่ว่าลูกได้ลูกมากกับคุ้มนะลูกซีไว้นะครับโอเค
ครับผม
ไปดูตัวต่อไปนะครับวันนี้คือตัวนี้มีตำหนิด้วยพี่น้องเด้อนะครับก็ขอบคุณน้องมอดที่ซื่อสัตย์กับเกษตรกรครับผมมักมองนี้นะครับ เอาเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ฟังทั้งคุณครับวันนี้ นะครับ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งคอกต่อไปครับวันนี้ผมหัน มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับอันนี้คือน้องมอสเฮ็ดหมองสังเกตด้วยพี่น้องเด้อนะครับอันนี้คือการเฮ็ดคอกงัวครับหมองยืนมันต้องเป็นปูนนะครับ เหตุผลที่เป็นปูนเพราะว่า มันสิเฮ็ดให้การบริหารจัดการในการ นี่ครับการตักขี้ครับง่ายครับพี่น้องครับแล้วมันก็เฮ็ดให้มัน เขาเรียกว่ามันสะอาดสะอาดสะอาดครับมันนี่อันนี้สองคือหมองที่เป็นดินนี่คือสำหรับให้มันนอนพี่น้องครับเอาโอเค ไปเข้าเรื่องเลย เอาตัวแรกนี่ครับตั้งไหนครับตัวนี้
ตัวนี้เป็น แม่เป็นอินโดบราซิลครับ
แม่ฮินดูบราซิลครับ
ครับ
บันนี้ลูกมันเนี่ยครับบัดนี้
ลูกมันผสมซีไว้ครับตัวผู้ตัวแดงๆครับ
ผสมซีไว้ไป ในโตผู้
ครับ
สีแดงๆหรือเปล่าครับ
ครับผม
ตัวนี้ไม่ได้รู้ตัวทั้งหมดตัวนี้
สองตัวนี่นะครับ
ได้ลูกสองตัวนะครับ ตัวที่สองตัวนั้นนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
มันออกยังมือครับเนี่ยน้องมอส
ออกได้20 มือครับ
20 มือครับตัวนี้ลูกซีไว้พี่น้องผมพาเบิ่งนะครับ สีไม่ต้องห่วงครับแดงจนแสบตาครับตัวนี้ผู้ใดอยากได้เอาไปเฮ็ดพันธุ์นะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่งได้20 มือครับ เขาก็เอาไปเฮ็ดเขาเอาพี่น้องครับแต่ว่าแม่มันโครงสร้างไงอยู่ครับเป็นฮินดูบราซิลลูกผสมครับแล้วก็ใส่บราห์มันเข้ามาเป็นเลือดที่สูงนะเป็นซีไว้ เก็บเม็ดสีดีครับผมนะสีแดงจนว่าแสบตาพี่น้องครับก็คือว่าไงว่าอีก สามารถเตอร์ได้หลายครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับ แม่ลูกคู่นี้บาทครับน้องมอส
เปิดไว้55ครับ ครับผม
55,000 บาทนะครับเนาะ
ครับ
โอเครับราคากับพอฟังพอต่อเพราะว่ามันกับบ่สูงเวอร์ครับตัวนี้นะผมกว่านะครับเอาตัวต่อไปครับตัวนี้เลยครับ
ครับตัวนี้เป็นลูกสาว เจมบอลครับ
ลูกสาวเจมส์บอนด์ TK007 มาครับ
ครับผมผสมซีไว้ไว้ครับ
ผสมซีไว้ไว้ตัวนี้ว่าสูงกว่านี้เนาะประมาณ130กว่านะครับตัวนี้บ่140ดอกนะครับผสมซีไว้ไว้นะครับ จะเดือนครับผสมไว้
ใกล้จะคลอดแล้วครับเดือนกรกฎาคมจะคลอด
เดือนกรกฎาคมพร้อมกินน้องแล้วเนาะนะครับตัวนี้เขาว่าเดือนกรกฎาคมพร้อมกินน้องแล้วนะครับแต่ว่าเบื้องแล้วมันน่าจะง่ายไปหนาอยู่เพราะว่ามันเป็นงัวน้อยอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นแม่สาวนะครับเนาะ
ครับผม แม่นครับ
ท้องแรกนะครับ
ครับ
แล้วก็เจมส์บอนด์โค้งสางก็ง่ายอยู่พี่น้องก็เบิ่งเอานะครับ ตัวนี้ ผสมไว้สีคอดแล้วนะครับ ตัวนี้จะบาทครับตัวนี้
เปิดไว้59ครับ
59,000 บาท
ครับผม
ตัวนี้ก็สิได้ขายเร็วอยู่ไอวะนะครับเอาโอเคราคาก็พอฟังนะครับแบบราคาที่เพื่อพอต่ออยู่ครับพี่น้องครับเอาตัวนี้นะครับ
ครับ ตัวนี้เป็น บราห์มันครับผมหัวหล่นแต่กำเนิดครับ
เป็นบราห์มัน โหลดที่กำเนิดเป็นเมียของงัวตัวผู้
ครับผม ครับตัว
ที่เคยเห็นในคลิปหนานครับ
แมนครับ
เป็นงัวตัวผู้ที่ว่าเป็นลูกอันที่ว่ามันเป็นลูก CSK 520
ครับผม
ที่ว่าง่ายๆครับตัวของพี่น้องเบิ้งคลิปต่อไปเขาคือว่าไงว่าตัวนี้ครับ ลูกมันน่ะ SK 520ที่ผมที่ถ่ายคลิปให้เบิ้งมันง่ายครับพี่น้องครับแล้วก็ส่งลูกเก่งพี่น้องครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทองว่างไว้ที่ไหนครับ
ตอนนี้ท้องว่างมีลูกครับผม
อ๋อมีลูกไหนมีลูกมันตัวไหนครับ
ลูกตัวสีแดงครับผมลูก
เนี่ยลูกตัวสีแดงนี่
ครับลูก CY ครับ
ลูกซีลาย
CY
ซีลาย <laughs> ลูก CY พี่น้องครับผมขออยากบอกเลยนะครับ ลูก CY มันเห็นงัวเนี่ยครับตัวทีเป็นข้อสีด่างๆครับเพราะว่ามีคนลงในเพจหลายคนว่าเป็นหยังลูก CY คือให้ลูกด่างครับมันก็มีตัวบางตัวเก็บเม็ดสีได้ดีครับตัวบางตัวก็เฮ็ดให้มันเป็นด่างๆครับก็แล้วแต่ว่ามันสิให้ข้อมูลอย่างนึงคือว่ามันเฮ็ดให้กล้ามเนื้อมันดีครับก็คือว่าไง CY ให้จุดเด่นคือว่ากล้ามเนื้อครับเจ้าเนื้อกับหนังหนาครับเอาแม่ลูกคุณนี้บาทครับแม่ลูกคุณนี่
เปิดไว้69ครับผม
69,000 บาท
ครับผม
อันนี้ราคาบกป่วยของไอวาเนาะราคาวันนี้เราได้ขายอยู่นะครับลูก CY
ครับ
ไปต่อยอดเอาอีกครับ 69,000 บาทเอ้าวันนี้โค้งสุดท้ายครับที่นี่นะครับ
ครับผมอันนี้เป็น
โค้งสุดท้าย
แม่เป็นอินดูบราซิลครับผม
แม่ฮินดูบาซิน
ครับผสมซูเปอร์เอ็กครับ
ซูเปอร์เอ็ก
ครับเรื่องโครงสร้างครับ
วันนี้เขาว่าสิมาเห็นเรื่องโครงสร้าง
แต่ว่าออกมาเป็นสีขาวครับ
มันออกมาเป็นลูกเป็นสีขาวเนาะแต่ว่ากระดูกในพอได้กระดูกซูเปอร์เอ็กคือกระดูกขาใหญ่นะครับตัวนี้นะครับคือตัวนี้เป็นงัวสีขาวนะครับแต่ว่าลูกตัวตัวนี้
ครับ ได้ลูกตัวดีซี่ครับผม
ตัวที่ซีนะครับเนาะวันนี้ลูกซุปเอกจะเป็นตัวเมียแต่ว่าหากเป็นสีขาวแต่ว่าผมมองว่ามันในเรื่องโครงสร้างในบามันมันเนื้อหนังสีมาที่หลังครับพี่น้องเพราะซุปเอกมันสีเรื่องกระดูกก้อนนะครับที่นี่นะครับผมไปต่อยอดก็คือว่ามันไงพร้อมสีแดงแล้วนะเพราะอาจจะไปใส่พอสีแดงแค่หนึ่งก่อนจะได้อยู่แต่ว่าครับคมนี่
เปิด49ครับผม ครับ
49ราคา49พี่น้องครับมันลูกมันใหญ่กับคุ้มแล้วครับตัวนี้นะครับราคา2ตัวนี้ว่าเวอร์เลยครับพี่น้องครับราคา49,000 บาทครับผมบอกได้ว่าเป็นหนังสือครับตัวนี้มีใบว่าครับตัวนี้
นี่ครับผม
มีใบมีหลอดเพราะว่าเขาเลี้ยงเองแล้วก็ผสมเองนะครับส่วนใหญ่น้องมอดก็ศึกษาเรื่องงัวครับผมไปหาไปพอกันอยู่น้ำงานประกวดงัวบุรีรัมย์กับไปพอกันครับอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าไปพออยู่ผมอยู่หลายๆหม่องที่ประกวดงัวนะครับตัวนี้คือลูกซุปเอกครับพี่น้องครับ49,000
นี่ครับ
บาท ผมว่าคุ้มนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งอีกข้อนึงครับมีอีกมั้ย
ครับผมอีกข้อหนึ่งครับ
เดี๋ยวเบิ่งอีกข้อนึงครับพี่น้องครับ หลักๆเขาให้กินยังไงครับอาหาร
กะ กะหญ้านะครับเน้นหญ้าหลายครับเนาะเน้นหญ้าแล้วก็เน้น
เน้นยานะครับเนาะ
ซับหญ้าหวานแล้วก็หญ้านี่เปียครับบดให้กินครับ
ครับไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งง้อนะครับ
ครับผม
คุณหมอบอกเก่งพี่น้องครับพอดีผมใส่กล่องตัวไม้ครับใส่ ตัวไม้มันก็เลยเฮ็ดให้เขาเอิ้นว่านะเพิ่นอาจจะเขินๆครับพี่น้องครับเอาเบิ่งว่าตัวแรกครับพี่น้องครับเอาของตัวนี้ได้ก็ได้ครับตัวนี้น้องมอดครับตัวนี้ลูกตัวไหนครับว่าตัวนี้
ลูก SK 520ครับผม
SK520 นะครับตัวนี้นะครับคือลูก SK520 พี่น้องครับก็คือตัวนี้อายุกี่ปีแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้2 ปี 2 เดือนครับผม
2 ปี 2 เดือนนะครับตัวนี้2 ปี 2 เดือนครับพี่น้องครับตัวนี้งวดตัวนี้ผมหันมาเห็นในโดนแล้วครับวันนี้น้องเราผมบอกว่าให้ขายขายขายแล้วมาขายครับแต่ว่าตัวนี้นะครับอายุ2 ปี 2 เดือนแล้วนะครับแต่ว่า เมื่อนี้เขาจะขายในราคาเนื้อเนาะ
ครับผมขายในราคาเนี่ย
เพราะว่ามันขึ้นบ่ได้
ครับผม
คือว่าไงมันผสมบ่ได้เพราะว่ามันอาจมันน่ะมันผสมว่าเป็นทีนะพี่น้องครับก็เลยผมเลยบอกว่า ถ้าผสมว่าเป็นก็ขายในราคาเนื้อครับก็ถือว่าตัวนี้เห็นบอกว่าความงามก็คือแข้งขาดีเนื้อหนังดีครับ หรือว่าผู้ใดเป็นเซียนอยากจะลองเอาไปเบิ่งก็ได้ครับเพราะว่าผมก็บ่กล้าการันตีเพราะว่าหนึ่งคือ งัวโตผู้ที่ไปต่อยอดมันต้องขึ้นได้ครับแต่ตัวนี้มันขึ้นบ่ได้ครับนะครับกวันนี้คือเขาก็บอกความจริงบ่ได้ยอมแมวขายครับอันนี้คืองัวลูกคอกเขาเนี่ยเนาะ
ครับผม
งัวลูกคอกเขาเลยครับแต่กี้ผมมาเล่นน้ำแต่กี้ยังตัวน้อยอยู่ครับนะครับตัวนี้ถือว่าลำตัวยาวกล้ามเนื้อดีครับพี่น้องครับนี่ครับงัวลูกผสมที่ลงโตครับ ไม่ขายไปครับตัวนี้
ฮ้องไว้ 69ครับผม
69,000 บาทนะครับเอาผมให้เบิ้งนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งความรอเจ้าของคนน้ำนะครับกา69,000 บาทครับตัวนี้นะครับ ให้เบิ้งนะครับก็คือลำตัวยาวครับอันนี้คือตีเนื้อเลยพี่น้องครับลำตัวยาวครับกล้ามเนื้อหลายครับพี่น้องครับแล้วก็ เนื้อหนังดีครับให้มัน ขึ้นได้นี่ก็จะได้ราคาดีพี่น้องครับอันนี้คือเขาตีในราคาเนื้อ69,000 บาทนะครับมาเบิ้งตัวจริงก่อนครับอันนี้เขาหรือว่าผู้ใดเป็นเซียนที่อยากที่ลองไปเฮ็ดเบิ้งกับมาเบิ้งครับเพราะว่า เป็นหยังมันคือขึ้นมาได้ครับน้องมอดเป็นไหนถามก่อน
ก็เลี้ยงไปเลี้ยงมามันอ้วนแล้วมันขึ้นบ่ได้เลยครับ
มันอ้วน
ครับผม
มันอ้วนเกินนั่นวะครับ
ครับผม
มันเลยขึ้นมาได้แต่ว่ามันก็มีความกำหนักของมันอยู่พี่น้องครับให้เบิ้งนะครับมันก็มีความหนักอยู่แต่ว่ามันทำขึ้นมาได้นะครับเอาโอเค69,000 บาทนะครับมานี่ตัวที่สองครับที่นี่ ตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกพุตตันครับเป็นตัวผู้
ลูกฮุตตันนะครับเป็นตัวผู้นะครับลูกฮุตตันครับพี่น้องครับจักปีครับว่าตัวนี้
ครับผม อ้วนตัวนี้ปีหนึ่งครับ
ปีนึง
ครับปีเดียวครับผม
1ปีพี่น้องครับอันนี้คืออายุ1ปีพี่น้องครับลูกฮุตตันครับถือว่าตัวนี้งามครับพี่น้องครับซ้ำเลือดร้อยได้ครับตัวนี้นะครับแม่มันเป็นงัวเป็นโครงสร้างอะไรครับตัวนี้
เป็นบราห์มันนี่นะครับผม
เป็นบราห์มันนะครับเนาะตัวนี้ครับเพราะไงมันเป็นงัวบราห์มันเลือดสูงพี่น้องครับเป็นลูกฮุตตันครับถือว่าลำโตยาวพี่น้องครับตัวนี้ผมเบิ่งแล้วสีแง่ก็ตัวที่แรกครับตัวนี้นะครับก็คือเฮ็ดเขาแล้ว1ปีครับแล้วก็เป็นงัวโบดครับขี้ผู้ดำออกโบดครับแล้วก็เนื้อหนังยันๆพี่น้องครับถือว่างามนะครับตัวนี้นะครับบอกได้ว่างาม ลูกฮุตตันครับ1ปีเนาะ
ครับผม
ผมดูหาตรงนี้พี่น้องเบิ่งก่อนเพราะว่าผมสีทางยางอ้อมให้พี่น้องเบิ่งครับ ถือว่าเอานะครับ เจ้าเนื้อครับพี่น้องครับเจ้าเนื้อลำโตดีแล้วก็ตะกี้งัวตัวแรกตัวที่ของไทยพี่น้องเบิ่งตัวนั้นบ่งามซ้ำตัวนี้ครับตอนมันเป็นเด็กน้อยครับผมก็ไม่เห็นเด็กตัวน้อยนะครับตอนนั้นหมอนึกว่าบ่ได้อยากขายครับอยากไว้เบิ่งก่อนนะครับมันก็เลยผสมบ่ได้ครับแต่ว่าตัวนี้งามกว่าครับพี่น้องถือว่าเชื่องพร้อมนะครับเขาเล่นประจำครับก็คือหนังหนาซาใหญ่พี่น้องครับหนังหนาซาใหญ่กล้ามเนื้อดีครับแล้วก็ลำตัวยาวหลังตรงครับพี่น้องรักการซื้องัวพอพันธุ์นะครับที่ไปต่อยอดนะครับคือลำตัวยาวเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับตัวนี้พานครับแล้วก็แข้งขาดีครับว่าแข้งขาบ่น้อยเลยงัวตัวนี้ครับแล้วก็หนังหนาครับ หนังหนาเก็บเม็ดสีได้ดีครับแล้วก็เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วแล้วคลิปหูดำออกโบดไข่ดำพี่น้องครับอันนี้คือมีโอกาสส่งลูกเป็นสีแดงหลายชัวร์ครับพี่น้องครับคันนี้ครับถ้าผู้ใดต้องการงัวน้อยที่เสียไปต่อยอดคือว่าไงเขามีงัวพอพันธุ์อยู่แล้วต้องการไปต่อยอดคือตัวนี้นะครับไปเลี้ยงอีกปีหนึ่งก็ได้ผสมได้แล้วครับ ตัวนี้ก็น่าจะจับตามองได้ครับตัวนี้นะครับตัวนี้ลูกฮุตตันนะครับเนาะมีใบเกิดป่ะครับตัวนี้
นี่ครับผม
มีใบมีหลอดเห็นเนาะ
ครับ
แจ็คบาทครับตัวนี้เปิดไว้
เปิดไว้69ครับ
69,000 บาทครับพี่น้องครับอันนี้69,000 บาทนะครับตัวนี้ลูกฮุตตันนะครับ เอางามปะไปลงตัวต่อไปครับที่นี่ครับเดี๋ยวให้หมอมอแต่มาให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้ครับลูกฮุตตันนะครับก็คือกล้ามเนื้อมาดีแข้งขาดีพี่น้องครับตัวนี้ตัวที่แรกครับ ตัวเนี้ยบอกลูก AK20 เนี่ยตัวนี้หน้าตามันว่ารอซ้ำตัวนั้นนี่พี่น้องแต่ว่ามันถึงไงครับปัญหาตัวเดียวคือว่ามัน ขึ้นบ่ได้ครับนะครับขึ้นบ่ได้เขาเลยตีเป็นราคาเหนือเลยนะครับแต่ผู้ใดคิดว่าสิไปต่อยอดเบิ้งก็ลองมาเฮ็ดเบิ้งครับเพราะว่าอันนี้คือเขาขายแบบว่าบ่ได้ตัวเกษตรกรครับอ่ะนะครับตัวนี้ตัวต่อไปครับมาแล้วครับ ตัวผู้น้อยนี่ไปครับ ลูกตัวไหนครับตัวนี้
ลูก ดีครับผมตัวตายไปครับ
ลูก DB ของ TJ9 ฟาร์มมันวะ
ครับผม
ตัวนี้นะครับ ลูก DB นะครับ ของคุณหมอโต่งครับตัวนี้ครับ เป็นงัวนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาครับ ส่วนใหญ่นะครับผมเห็นแล้วนะครับ ลูก DB มันจะ เป็นตัวบางๆกันหน่อยครับพี่น้องทั้งสี่นะครับ ตัวนี้9 เดือนไหมครับ ตัวนี้มันบ่
ครับผม9 เดือนครับ
9 เดือนครับ ตัวนี้ลูก DB 9 เดือน ขายอะไรครับตัวนี้
เปิดไว้30ครับผม
เปิดไว้30,000นะครับเนาะเอา30,000 บาทครับตัวนี้ครับ เอา30,000 บาทพี่น้องก็ถือว่าราคาเขาก็มาต่อเอาครับ เพราะว่าตัวนี้คือเพิ่นข้อดีคือว่ามันมีประวัติชัดเจนมีหลอดให้เนาะ
ครับผมมีหลอดให้ครับ
มีใบผสมให้มีหลอดให้แล้วก็เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับตัวนี้นะครับเข้าไปเลี้ยงเอานะครับเอาเขาไปเลี้ยงนะไปลงตัวต่อไปพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ เป็นงัวแม่สาวนะครับ แม่สาว มันได้ดมงัวแม่ครับตัวนี้เอาไว้ยังตัวนี้แม่สาวลูกตัวไหนครับ ตัวนี้พอมันนะ
ลูก CY ครับ CY 096ครับ
ตัวนี้ครับลูก CY 096พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นลูก CY 096ครับก็คือว่าไงว่าหนังหนาครับพี่น้องครับหนังหนาดีครับพี่น้องครับอายุเดือนครับตัวนี้
9 เดือนครับผม
9 เดือนพี่น้องครับ ตัวนี้อายุ9 เดือนนะครับเดี๋ยวไปได้ครับอย่างถามเองครับก็ถือว่างามพี่น้องครับก็โครงสร้างดีครับเนื้อหนังดีครับลำตัวดีครับแค่9 เดือนครับ ก็คือCY นี่ให้ลูก ผมบอกเลยว่างามอยู่แล้วครับแล้วก็เหลือแค่เวลาครับพอมันถึงอายุหน่อยอยู่มันสามารถที่โตได้หลายครับตัวนี้นะครับ ผมเบิ่งแล้วก็ถือว่าบ่ธรรมดาครับตัวนี้นะครับ ก็ <coughs> นะครับ ให้เบิ่งก่อนครับจักบาทครับตัวนี้เปิดราคาไว้
เปิดไว้65ครับผม
65,000 บาท อันนี้คือว่าไงตัวนี้เราอยากจะเอาไว้ก่อนเราก็เลยประกาศเราก็เลยเปิดราคากันไว้พี่น้องครับ ตัวนี้เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นลูกที่ไว้เขาก็หาไว้ยากอยู่นะครับ ก็ถือว่าให้ผมมองกับงามอยู่ครับพี่น้องครับ เอานะครับย่างให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ มื้อนี้หมูหันทดลองใส่กล้อง4K มือแรกครับพี่น้องครับแต่ว่าหางได้คุณภาพเป็นไหนแต่ว่ามันก็ใส่ ฝึกใส่ไมค์กันสั่นนะครับกล้องแบบดีครับพี่น้องครับมันก็ใส่ขรุขระหน่อยหนึงนะขอโทษครับ 69,000 บาทนะครับเอามาต่อเอาพี่น้องครับตัวนี้นะครับกับผู้ใดใดมาเบิ่งเอาครับ เอาโอเคเดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งของต่อไปครับ เอาพี่น้องครับ อันนี้คืองัวอีกคอกหนึ่งของน้องมอสครับพี่น้องครับเพราะว่าเราเป็นคนมีหน้าหลายธงครับวันนี้ก็เลยเอาไว้หลายหม่องครับพี่น้องครับแล้วก็ถือว่า พอธรรมดาครับตัวนี้นะครับเขาสามารถมาเลือกซื้อเลยได้ว่าสิเอาแบบใดครับโครงสร้างแบบใดครับแล้วก็เนื้อหนังแบบใดสินะครับถือว่าหลายครับอยู่นี่นะครับหลายครับนะครับแล้วก็มี หลายแบบครับ เอาเดี๋ยววันนี้หมูหันไทยไว้ก่อนเพราะว่าวันนี้จะได้ไปหลายหม่องให้พี่น้องแล้วก็ถือว่างามครับตัวนี้อยู่นี่ถือว่าคอกนี้ถือว่าสมบูรณ์ครับเพราะมันได้กินอิ่มครับอ้วนทุกตัวครับ เอาเดี๋ยวน้องมอสสิเอาตัวใดก่อนดีเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนผูกก่อนนะครับ เอ้าตัวนี้แล้วตัวนี้จักบาทครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้49ครับผม
49ตัวนี้คือเป็นแม่สาวเนาะ ทองว่างบ่ที่ไหนที่ติดทองแล้ว
ผสมครับผสม CY ครับ
ผส ม CY 0.6ไว้
ครับ
นะครับผสม CY 0.6ไว้พี่น้องครับตรงนี้พี่น้องเบิ้งนะครับ ตัวนี้เป็นงัวฮินดูบราซิลนะครับลูกผสมนะครับแล้วก็เป็นคลิปหูดำออกโบดครับตัวนี้ได้เรื่องโครงสร้างครับแล้วก็ได้เรื่องโครงสร้างแล้วก็ได้เรื่องพันธุกรรมก็คือว่าไงว่าตัวนี้สามารถส่งลูกตามพอครับเพราะว่ามันออกโบดครับตัวนี้นะครับ ตั้งเดือนนะครับผสมไว้เดือนแล้วตัวนี้
ได้2 เดือนแล้วครับผม
2 เดือนนะครับตัวนี้นะครับเจ้าบ่าทครับตัวนี้ฟองไว้
49ครับ
49,000 บาท เอานะครับ49,000 บาทตัวนี้ครับเป็นฮินดูบราซิลนะครับผสมบราห์มันไว้ครับผ้าบราห์มันวันนี้ลูกทั้งสี่ที่แห่งลูกงามเพราะว่ามันเป็นงัวโบดครับเอาตัวต่อไปครับที่นี่ตัวนี้นะครับ ผสม
ตัวนี้ก็ ผสม CY ครับผม
ตัวนี้ผสมซีไว้กันนะครับเนาะ
ครับผม
จักเดือนแล้วครับ
ได้4 เดือนแล้วครับ
4 เดือนแล้วนะครับเนาะ
เข้า5 เดือนแล้วครับผม
ตัวนี้4 เดือน4 เดือนแล้วตัวทองนี้ครับตัวนี้
บอครับถ้ามาตรวจ
เป็นงัวได้ลูกตัวของตัวนี้
ตัวเดียวครับท้องแรกนี่นะครับผม
ทองแรกเป็นงัวแม่สาวเลยมั้งครับตัวนี้
ครับผม ครับแต่ว่าเขายัง
เขาเงี้ยวๆนะครับเนาะเป็นฮินดูชิ้นธรรมดาครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับเป็นลูกแรกครับแต่ว่าหันเบิ้งแต่มันจะมีลูกเพราะว่าเบิ้งทางไกลภาพเป็นงัวแม่สาวที่มีนมไต่นมนะครับมันที่เป็นนั่น ติงออกมาแล้วพี่น้องครับเป็นนั่นเป็นเครื่องมีลูกแล้วครับตัวนี้ครับ ใช่ป่ะครับตัวนี้
เปิด45ครับผม
เปิดไว้45,000 บาทนะครับเนาะอันนี้ราคาจับต้องได้พี่น้องครับ45,000 บาทครับ ก็ถือว่าเป็นงัวแม่สาวนะครับแล้วก็ให้ลูกผสมหมกซีไว้ไปนะครับเอาโอเค ตัวต่อไปครับเพราะว่านี่มีงัวเยอะครับตรงนี้หมูหันพาพี่น้องเบิ้งงัวหลายๆครับไปแบบเร็วๆครับปล่อยไปเลยนะครับเอามานี้เบิ้งตัวนี้ครับตัวนี้ผมบอกว่าผมเบิกเราผมถือตาหมูหันครับเป็นงัวทั้งสี่ครับ ตัวนี้เป็นงัว เหมือนมีเลือดบราห์มันอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
แม่สาว
แม่สาวผสมซุปเปอร์เอ็กครับ
ผสมซุปเอกไว้นะครับจักบาทครับตัวนี้
เปิดที่55ครับผม
55,000 บาทจักเดือนนะครับผสมไว้
ได้3 เดือนแล้วครับ
ผสมได้3 เดือนพี่น้องครับ55,000 บาทนะครับ ผมว่าตัวสี่มันคุ้มนะครับเพราะว่าไม่เขาซื้อแต่ว่าผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นงัวที่ผมสีสารงัวบราห์มันครับเนาะลำตัวยาวพี่น้องครับลำตัวยาวแล้วก็เป็นเครื่องดำออกโบดครับแล้วแข้งขาดีพี่น้องครับเพราะง่ายแข้งขาสูงๆกับลำตัวครับแล้วก็เป็นเครื่องดำออกโบดนะครับแล้วก็ ตัวนี้เขาเอามาใส่แก่เรื่องแข้งขาเนาะแล้วก็เรื่องโครงสร้างนะครับตัวนี้มันสิง่ายขึ้นหลายพี่น้องครับใส่ซุปเอไว้แล้วนะครับ ก็ถือว่า งามพี่น้องครับลิ้นรั้วแล้วพี่น้องครับบอกหลายๆนะครับวันนี้นะครับ <laughs> ตัวนี้55,000 บาทนะครับ ผสมซูเปอร์เอ็กไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ พานนะครับงามน่าจะได้ขายของว่าตัวนี้นะครับ ผมบอกเลย ตัวนี้นะครับ ผสมอะไรไปครับตัวนี้
ผสม CY ไว้ครับผม
ผสมซีไว้จักเดือนแล้วครับ ตัวนี้
5 เดือนแล้วครับ
5 เดือนแล้วนะครับ รับการทองมาตัวนี้
รับประกันครับถามว่าทองยินดีขึ้นครับผม
เอาละ ยินดีคืนเงินนะตัวนี้เนาะตัวนี้ผสมซูเปอร์เอ็กไว้พี่น้องครับผ่าบ่อทองยินดีคืนเงินครับตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าซื้อครับ เพราะว่าโครงสร้างดีครับ แล้วก็เนื้อหนังดีครับ ถือว่างัวสองตัวนี้ผมมักครับ ใช่ป่ะครับตัวนี้
เปิดตัวนี้เปิด59ครับ
59,000 บาท มีใบผสมให้ทุกตัวเนาะ
ครับผม
59,000 บาทพี่น้องครับก็ถือว่าราคาพอฟังเลยนะครับ เดี๋ยวผมเห็นให้เบิ่งนะครับ 59,000 บาท ถือว่าราคาพอฟังนะพอต่อว่าน่าเกลียดตัวนี้งัวตัวนี้งัวสองตัวนี้ราคาว่าน่าเกลียดครับตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับ59,000 บาทกับ55,000นะครับ อ้าวตัวต่อไปครับ ตัวนี้นะครับ เป็นงัวโครงสร้างไงเนาะเป็นฮินดูบราซิลลูกกระทบเนาะมันอาจจะมีฮินดูบราซิลนะเราเป็นโครงสร้างกว่านี้นะครับเนาะ จะมาครับโคตรตัวนี้
เปิดไว้ที่55ครับ
55เหมือนกัน
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้ตัวนี้ทองว่างมาวิ่งไหน
ทองครับผม
ผสมตัวอะไรครับตัวนี้
บามันครับบามันขาว
บามันขาว
ไป ครับผม
บามันขาว
ครับ
ผสมโตขึ้นของหลอดเนี่ย
ผสมหลอดครับผม
ผสมหลอดมันหูจะพรวะ
จำไม่ได้ครับผมให้ครับให้หมอเปียกมาผสมให้
จำว่าได้ ให้มันโมเปียผสมไห่เนาะแต่เขาเป็นบามันขาว
แม่นครับ
ให้มันพอมันได้โครงสร้างเขาสิเอาเรื่องเนื้อกำเนื้อนะครับเนาะ
ครับ
55,000 บาทจักเดือนนะครับ ตัวนี้ลูกมันนะในทองเนี่ย
ท้องได้5 เดือนแล้วครับผม
5 เดือน
ครับ
ตัวทองนี่ครับตัวนี้
ย่างครับ
นี่ตัวทองเนาะแต่ว่ามีใบผสมเทียมไห่นะครับตัวนี้
ครับผม มีครับผม
มีใบผสมเทียมไห่คือว่าไงเป็นบราห์มันสีขาวพี่น้องครับมันเทให้ได้เป็นความเจ้าเนื้อครับตัวนี้หาห้าเป็นบราห์มันแดงตัวนี้เป็นที่ว่าเจ้าเนื้อครับโอเค ตัวต่อไปครับนี่55,000 บาทเมื่อไหร่วะ
หมดแล้วครับผม
ที่นี่นะครับไอ้บอกโดนเลยครับ ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อจังไหนครับน้องวัดครับ
ติดต่อที่ 085
เดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บแป๊บนึงครับ 085
753
753
8615ครับ
8615
หมอมอดครับผม
หมอมอสนะครับอยู่บ้านไหนครับ
อยู่วังโจดครับ
บ้านวังโจด
ตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลัง
ตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ
ครับผม
สามารถติดต่อได้มืออื่นนี่เตรียมรับโทรศัพท์ไว้นะครับเนาะ
เดี๋ยวครับ
<laughs> ถือว่าไงมื้อนี้เขาแบบว่าจุใจครับนะครับมื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าได้รับความรู้แล้วก็ได้เบิ่งพื้นที่ของน้องมอสครับแล้วก็เอาสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ครับผม